ล้อมไปล้อมมาสวนพี่โทนอยู่ข้างนอก โอ้ยจะไม่เสร็จง่ายหรอก รู้ว่าพี่รุธเพิ่งจะสานได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เองนี่มันเหลือไปถึงนู่นทุน
ทางนู้นอีก
โชคก็เอาเอาเอารั้วพลาสติกไปกั้นรอบนั้นเลย
เออ ประตูประตูใช้สีเขียวนี่ก็ได้มั้ง พี่ก็ตีไม้ไผ่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเอาอันเนี้ยใส่
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวตีไม้ไผ่เป็นสี่เหลี่ยม
แต่ประตูเปิดปิดเหมือนของตาน้อยอะ
ใช่ใช่ใช่
ของตัวน้อยมัน
ต่อ ต่อขออย่างเดียวนะ พี่ไปหาบานพับมานะพี่อย่าเอาอะไรมาสานนะ
สารเป็นรูปประตูเลย ของตาน้อยนี่เลยเชือกฟาง
มัดหลวมๆมันคล้องเอา
เออมัดรวมๆยกเอาเวลาเปิด
โอ้พี่
แต่ว่าถ้ามันแห้งแล้วมันตัดยากไม่ใช่เหรออืมต้องรีบทำตอนที่มัน
แข็งปักเลยนะนะเออตัดยากนะแข็งนะนะ ต้องรีบทำตอนยังไม่แห้ง
สด
แห้งแล้วโอ้โหเรายังไม่ได้เลย
ๆเออ
ไม้ไผ่มันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลย
เออเนี่ย ซื้อเครื่องยิงตะปูมาแล้วก็ทำรั้วอย่างนี้ขาย
มีที่บ้าน
แผแผงละสามร้อย
นี่ที่บ้านเริ่มยิงปูไฟฟ้าเลย
ก็มีขายนะใน Shopee Lazada
แม็กแม็กยิงอ่ะแปลกแบบแบบปักเลย
แผงละสามร้อย
อย่าทำไอ้นี่อยู่เลย
บอกรั้วรั้วไม้ไผ่สำเร็จรูป
ทำ ทำทำแคร่นอน เจาะโอซอเสียบเสียบเสียบ
โอ้ไผ่ทำแค่สามฟุตแล้ว
ได้นะไม้ไผ่พี่บ้องใหญ่
ใช่เนี่ยพี่ทำเสาสี่เสาใช่ไหมแล้วก็มีเล็กกว่านี้นิดนึงก็
ไผ่บอก ยังไม่ทำเสร็จตั้งโปรเจกต์เลย
แม็กลมแม็กลมใช่ไหม
ด้านบนเล็กกว่าหน่อยนึง เจาะโอซอแล้วก็เสียบแล้วก็ยิงแม็ก
ทำได้แม็กลมอ่ะ
เออ
มีมี
นี่แม็กไฟฟ้าของพี่
ตั้งแรงเกินไปพอวางยิงพุทะลุปุ๊บโดนขาเลย
ทะลุทะลุ
ตั้งมือได้
เออวางวางยิงพุทะลุไม้ปุ๊บปักขาตัวเอง ตั้งแรงเกินไม้ไผ่ไปเลยทะลุพุไปเลย
ไอ้นี่ไงไอ้เนี่ยทะลุจริงไอ้ปืนไอ้ปืนยิงยิงตะปูที่ยิงยิงเรือ
อันนั้น
อ่า
โอ้โห
แรงอันนั้น
อันใหญ่
ทะลุเลย
มัน
พี่เห็นไหม
ใช้ลม
ยังกับปืนเลยนั่นนะ
เวลา
เหรอ
เวลาต่างประเทศเขาสร้างบ้านจากไม้อ่ะปืนเขาลุอันเบลอเลยที่
ได้
อันนั้นจริงป๊อกป๊อกป๊อก
แท็กปึ้งตะปูแม่งยาวขนาดเนี้ยมันเข้าไปฟุบเลยอ่ะ
ทีเดียวเลยพุดเลย
โอ้ถ้าเอามายิงตัวนะโอ้โห
ถ้าเอามายิงคนนะตายนะบอกให้ก่อน ตายนะเนี่ย
ได้นั่นนะเหมือนปืนเลย
แรงของเขาอ่ะ พอกระแทกปุ๊บปุ้มเข้าไปดอกตะปูก็ยาวขนาดนี้เวลาเขาสร้างบ้านจาก
ดันลงไปอีก
เชี่ยนกูว่าเขา
ไม้
เออแต่ฝรั่งเห็นไหมเวลาที่เราดูคลิปอ่ะบ้านก็จะเป็นไม้นะ
ใช้ลำเล็กทั้งลำหรือเปล่าวะไอ้ที่มันเป็นคานอ่ะ
หลังคาที่ใช้
เพราะมัน
เอ้ยทำไมมึงเอาอันนี้แม่ง
โครงไม้ไม่ค่อยมีบ้าน
มัน
เอวอ่อนเอวหวานเชีย
เขาหรือว่าเขาเบื่อที่จะไอ้นี่แล้วเพราะมันมีพายุมีอะไรบ่อยเขา
เออนั่นแหละ
เจ็บไหม
รู้ลมมาอะไร เดี๋ยวพายุมา
ไผ่อ่อนมันไม่หักแล้วเว้ยถ้าแข็งมันหักได้ว่า
โอ้จ้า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  ดอกไผ่ไว้เย็น ชั่วโมงไม่ได้ ไปเอาลวดมาจากไหนเนี่ย
ลวดอ่าตั้งแต่นานแล้ว
แล้ววันไหนจะได้ขึ้นท่าเรือเนี่ย
สนใจเข้าเป็นไหม
ฮะ
ไหนจะได้
จบโปรเจกต์นี้
คนเล่นไข่
จบโปรเจกต์นี้แหละ
ลองไม้ไผ่มันแห้งก่อน ต้องเอามาทีละหน่อยแบบนี้แหละถ้ามันแห้งแล้วมันไม่ยาก
กับรายการคนเล่นไข่
นี่ไง ชื่อไผ่ก็เหล่าไผ่
น้องไข่เน่าหลบไปน้องไข่เหม็นมาแล้ว
เราจะอยู่เป็นกำลังใจเราคนกลับบ้านทำข้าว ว่าเถอะ
เหนื่อยแล้วนะกลัว
มันไม่มีน้ำมันอ่ะน้ำมัน ขัดขัดยังไงไม่รู้อ่ะพี่วุฒิ
จบโปรเจกต์นี้
เอาน้ำมันมาหน่อยดิ ขาดน้ำมัน ว่าทีบ่ไผ่ บทีละสวย
มันถี่ไปไหมอ่ะพี่วุฒิ
ไม่ไม่ไม่
มันต้องทีอย่างนั้นแหละ
สวยสวย
ไม่ใช่ไออันแรกมันห่างไง
เออนั่นแหละมันเป็นศิลปะ
มันต้องไม่ห่างพี่อันมันต้องติดกันเลย
นี่แหละได้ได้ได้
มีช่องว่าง
เอา มันต้องมีซ่องไม้ด้วยเหรอ
นะ
ทำไมไม่เอาสีเขียว ไม่ต้องเปลืองด้วย
ไม่เหนื่อยด้วย
เออไม่เหนื่อยด้วย โอ้ทำซี่ไม้นี้ตายเลยนู่นโคตรเหนื่อยเลย
มันไม่สวยเขาต้องการความสวยงาม
โหดเกินทำซี่ไม้เลยอ่ะ
เขาต้องการความสวยงามเลย มันเป็นศิลปะ
นี่เดี๋ยวเอาไว้ไอ้นี่ดักกระสือเดี๋ยวกระสือมากินผัก
ไม่เขาจะเลี้ยงเขาจะเลี้ยงไก่ป่าด้วยจะเลี้ยงหมูด้วย
เดี๋ยวตอนไส้มันติด
เลี้ยงหมูด้วย
จะเลี้ยงหมูด้วยเนี่ยจะเลี้ยงไก่ด้วย
เลี้ยงหมูให้กินผักใช่ไหม
เอาก็ เรียกว่าจะกั้นไม่ให้หมาเข้าสุดท้ายเอาหมูเลย
หมูหมูออร์แกนิก
ได้ได้ได้
ทีนี้ไม่เป็นอันนอนข้างบนแล้วมันนอนเฝ้าหมูอยู่ข้างล่างเนี่ยเทเลสได้ใช้ประโยชน์แล้ว
กลางเตียนหมดเลย
ทำไมดูมันน้อยๆ
จริงจังแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้จริงจังแล้วใช่ไหม
จังแค่ไหน
ต้องถามก่อนว่าจริงจังไหม
เล่น
หยุด เดี๋ยวน้ำมันมาเติมหน่อย
ยา
ผมรู้ว่าพี่ทำได้
ได้แล้ว
พุทโธธัมโมสังโฆ
ว่ามันตีไปว่าไง
ฮะ บางทีบางที เฮียไหนมันซ้ำกัน
โอ้เบอร์โดนอีกแล้ว โดนเดินโดนเดินว่ะโดนตกใจ
ใช่เล่นลิ้นเอง
เสียประจานเสียประจาน
เอาขาหัวมันเอาตัวมันลงข้างล่าง
จานบอก
เดี๋ยวก็พี่ตัดตัดเลยดิ ตัดดิ เอานะ
เอานิ้วไว้
โอเค
เผื่อไม่พอด้วยเนี่ยสองป้องนี้
โห
แบบโชคไงเอาแบบโชคตอนแรกคิดเห็นนะ ที่ว่าทำ
ไม่ก็ตอนแรก
เอาไม้ปักก่อนแล้วเอา
ตอนแรกตอนแรกจะเอาอย่างนั้นเลย ตอนหลังเอาเอาอนุไปไว้นู่นเลย
พี่วุฒิจับไหมนะ ไม่จะฟังนั้นแหละถูกละ
ฝั่งนี้มันก็ดิ้น
ไงคนละฟัง กดลง
เดี๋ยว ไม่ลงทางโน้นมันงัด
ตัดขา
ขาตัวไหน ขาข้างหลังเหรอ
ไม่งั้นข้างบนมันห้อย
นี่ตรงนี้ได้ไหม
เอาโค้งเหรอ ก็ได้อะแต่มันหนักอะพี่ต้องผ่านะ
ไม่เรา รัดทบกันสองอันอะ
แล้วโชคก็ยิงเกียร์ปล่อยไปเลย
หมายถึงอันใหญ่และอันนู้น
แต่ข้างในมันดูสวยกว่าข้างนอกว่ะ
นะ
ทำไมเวลามันจริงๆแล้วมันต้องข้างนอกมันต้องดูสวยกว่า
<laughs> ข้างในมันสวยกว่า
เออไปดูข้างใน จริงๆแล้วเนี่ย
อันนี้วิศวะตีใช่ไหม <laughs> บอกข้างในสวยกว่า
เออ
กับแผงกับแผง
ไปดูข้างในสวยกว่า
เดี๋ยวต้องรอมันแห้งไหมถึงจะสีเข้ากัน
เออ สีสีมันไม่เท่ากัน